สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสาร ROV กันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันด้วยนะคะทุกคนเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Dream New นะคะ DREAMMEE New ก็จะเป็นการอัปเดตแล้วก็สปอยเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นสกินอนิเมะ Jujutsu Kaisen นะคะ มหาเวทผนึกมารใช่ปะ ก็อาจจะ collab กับ ROV นะคะ จะมี 2 สกินที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีตัวอะไรบ้างอะไรยังไงไหนตะไบนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลยนะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆเอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลเครดิตจากแฟนเพจนะคะ Temple of Light AOV New นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาลงอะไรไว้บ้างนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ ซึ่งเขาลงไว้ว่าการร่วมมือสุดพิเศษในปีนี้แน่นอนว่าทุกคนกำลังรอคอยและให้ความสนใจกันแบบล้นหลามในอนิเมะปีนั้นก็คือมหาเวทผนึกมารหรือ Jujutsu Kaisen ว้าวฉันรอไม่ไหวแล้วนะคะ ข้อมูลล่าสุดที่เรามีคือข้อมูลที่มีอยู่นะก็จะมีเพียง 2 ฮีโร่ที่ได้รับสกินนะคะ โมเดลจะถูกยกมาจาก HOK นะคะ แน่นอนว่าจะเปิดตัวหลังเกมต้นแบบ แล้วก็จะกำหนดฮีโร่มานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีตัวฮีโร่อะไรยังไงในตะไบบ้างนะค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยนะคะถึง 2 สกินที่จะมานะคะ ซึ่งทางแฟนเพจแบบว่าข่าวสาร ROV เพจเวียดนามเพจไทยอะไรเขาก็ลงนะ ตัวที่จะมาหลักๆนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะ ตอนนี้นะคะก็จะมีเป็น อิตาโดริยูจินะคะ กับโกโจซาโตรุนะคะเดี๋ยวเราขอเรียกว่ายูจิกับโกโจนะคะ ซึ่งเราไม่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้นานแล้ว แล้วก็ถ้ามีจำชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ แต่หลักๆก็จะมี 2 ตัวนี้นะ เราจะขึ้นภาพไว้ให้ดูนะคะ เผื่อบางคนที่เขายังไม่แน่ใจใช่ไหมเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดู อันนี้ก็จะเป็นโกโจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอิโรจิซาโตรุไม่ใช่ลิ้นพันแล้วเนี่ยเป็น อิตาโดริยูจินะคะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า2 skin นี้นะคะจะได้ในฮีโร่จะเอามาให้ในฮีโร่อะไรตัวไหนบ้างนะ คือบางทีก็อยากให้มาแบบครบเซตนะทุกคนเพื่อที่จะได้แบบ อาจจะมี skin แจกฟรีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็รอยืนยันกันอีกทีนะคะสำหรับฮีโร่นะคะที่จะได้ skin โกโจไปนะคะโกโจ <laughs> โกโจนะคะก็คือฮีโร่ตัวทูเรนนั่นเองนะคะใคร main ทูเรนก็เตรียมร้องเฮแต่จริงๆเราคิดว่าตัวทูเรนก็เหมาะกับโกโจดีนะแบบ skill พลังอะไรเงี้ยน่าจะใส่มาแล้วน่าจะเข้ากันได้น่าจะออกมาสวยเลยแหละทุกคนเราขอเกริ่นก่อนนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นฮีโร่ตัวนี้หรือว่าเพิ่งมาดูคลิปนี้นะคะอาจจะยังไม่รับรู้ข่าวสารอะไรนะคะคือเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะคะภาพนี้ก็จะเป็นภาพฮีโร่ใหม่ตัวไบรอนนะคะชื่อว่าไบรอนน้องประมาณนี้คือน่าจะเป็น fighter นะคือตัวไบรอนตัวนี้นะคะจะได้เส้น skin ของตัวอิตาดูริยูจินะคะซึ่งถ้า skin จะเข้าใช่ปะก็ต้องรอฮีโร่เข้าไทยก่อนนะคะซึ่งเราคิดว่าเขาเอาฮีโร่ตัวเนี้ยเข้าไทยมาก็เพราะว่า อาจจะเป็น skin จูจูสึด้วยส่วนหนึ่งประมาณนี้นะคะเดี๋ยวฮีโร่เนี่ยมีแวบๆมานะคะน่าจะประมาณเดือนพฤศจิประมาณนี้นะคะแล้วว่า skin เนี่ยน่าจะประมาณสิ้นปีนี้แหละ ถ้าเดาไม่ผิดก็เดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีนะคะตอนนี้ข่าวสารมันยังไม่แน่นอนนะคะทุกคนก็คือมาแค่แบบแวบๆเกริ่นๆคร่าวๆนะคะเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตนะคะเราจะลงไว้ที่ช่องนะคะเราก็จะทำคลิปให้นะคะทุกคนพยายามดูคลิปให้จบก่อนแล้วก็ค่อยคอมเมนต์นะคะอย่าเพิ่งถามว่าวันไหนอะไรไงนะคะฟังให้จบก่อนนะคือมันยังไม่แน่นอนมันยังเป็นแบบข่าวสารอีกทีนะคะถ้ามีอะไรแน่นอนแล้วเดี๋ยวช่องเราจะมาลงบอกอีกทีนะคะคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะคะฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมาอัปเดตอะไรแล้วก็กิจกรรมอะไรฝากกดติดตามด้วยนะไปละบ๊ายบาย